นี่คือโรงเรียนบ้านเขาหินซ้อน พัฒนาการภาคตะวันออก แล้ววันนี้เราจะพาทุกท่านไปดูสุขาดีมีความสุขของโรงเรียนเรากันค่ะ
สะอาด
สอที่สองสะดวก
สอที่สาม สอสบาย
สอที่สี่ สุขาลักษณะ
และสอสุดท้ายสอที่ห้าสวยงาม
และนี่คือ สุขาดี มีความสุข ของโรงเรียนบ้านเขาหินซ้อน เย้